สุขเกินสิบ มิกกลับมานำเสนอความสุขความประทับใจให้เที่ยวทั่วไทยกันได้อีกครั้ง กรมการท่องเที่ยวภูมิใจสร้างจุดขายใหม่ ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทยกับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว เพิ่มทั้งความสุขให้นักท่องเที่ยว และเพิ่มมูลค่าให้การท่องเที่ยวโดยชุมชนทั่วประเทศ หนึ่งในสี่จุดขายใหม่ได้แก่ Eco-Friendly Homestay Homestay ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับนักท่องเที่ยว สายรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ความสุขง่ายๆนะครับ สามารถหาได้จากการท่องเที่ยวโดยชุมชน มองหาสัญลักษณ์มาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนและโฮมสเตย์อันนี้เลยนะครับ สุขเกินสิบ ต่อยอด โดนใจ สัมผัสวิถีไทย กับชุมชนที่ได้มาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว